ก็เดี๋ยวยกตัวใหญ่2ตัวนี้โชว์เลย โอเคครับ ไซส์งามนะครับก็กิโลฝาตัวนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะพาออกมาหา วางเบ็ดราวนะครับก็ ฝนเริ่มจะมาแล้วครับเปิดคลิป ก็ วันนี้ก็เป็นการวางเบ็ดราวเหยื่อแล่นนะครับ ผมก็จะใช้เป็นลูกปลานู่นครับ ลูกปลาเล็กๆพวกปลาตะกับ อะไรประมาณนี้นะครับก็ เอาเป็นว่า มาดูผมเกี่ยวเบ็ดเลยดีกว่า มาครับ โอเคนะครับผมก็ วิธีการราวเบ็ดของผมผมก็จะใช้สายละ3ตานะครับผมไม่ได้ใช้มาก นี่ครับ สายหนึ่งผมก็จะใช้เบ็ด3ตา ก็เดี๋ยวผม ทำให้ดูสักแค่สายนี้นะครับแล้วเดี๋ยว ผมก็จะต้องขอตัว วางให้เสร็จก่อน นี่ครับ ลูกปลาก็จะประมาณนี้นะครับ ไซส์นี้ปลาตะกับ โอเคครับ นี่ครับวิธีการเกี่ยว ผมก็จะเกี่ยวกลางหลังเลยนะครับ โอเคครับ มา เรามาดูตาต่อไปเลย ตัวนี้แล้วกัน ก็มัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมัดเกี่ยวเหยื่อเสร็จไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้ง3ตา ต่อ1สาย โอ้เอาเป็นว่าผมก็จะเกี่ยวให้ดูแค่สายเดียวนะครับเพราะว่า ฝนก็ตกแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปเกี่ยวต่ออาจจะได้ประมาณ3สายประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเหยื่อเรามีน้อย แล้วเดี๋ยวยังไงก็พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนเช้าเลยว่า เบ็ดราวของผมจะหมานหรือเปล่า แล้วไปเจอกันตอนเช้าครับ โอ้ยเริ่มหนาวแล้วครับเนี่ย นะครับเจอกันตอนเช้าเลย ก็สวัสดีกันตอนสายๆของอีกวันนะครับก็ได้เวลามากู้เบ็ดราวที่ผมลาวไว้แล้วนะครับก็ ทั้งหมดก็เบ็ด ผมมัดไว้20ตานะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันมีอะไรหรือเปล่า โอ้มีครับนู่น นู่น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 มีตัวแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้ตอนพายเรือมาเห็นสายนิ่งๆนึกว่าไม่มีอะไรนะครับนี่ หมดแล้วครับ โอ้ดูครับ โอ้ดูครับ ตัวแรกนะครับ ก็ถือว่า ไซส์สวยอยู่ ดูเลยครับนี่ มาครับมาตักกันเลย โอ้โหสายแรกหนึ่งตัวแล้วนะครับ หมานครับ ฉมวยเลยสายแรก นี่ครับ สวยงามเลยครับ โอเคครับไปดูสายต่อไปเลยก็วันนี้ทั้งหมดมีอยู่6สายนะครับ6สายผมมัดไป20ตา ก็ มีสายละ3ตาอยู่5สายแล้วก็ อีกสายหนึ่งก็จะประมาณ6ตานะครับโอเคครับตามไปดูกันต่อ ไปครับ โอเคครับก็ มาถึงสายที่2แล้วนะครับนู่นครับนู่น เห็นปลาดิ้นนั่นแต่ไกลเลยนะครับ ไม่รู้เป็นปลา อะไรน่าจะเป็นปลากดนะครับ ดูกันครับ รู้สึกเหมือนจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ นู่นนู่นนู่นโอ้โหดิ้นครับ สายนี้รู้สึกเหมือนจะมี2ตัวนะครับ โอ้ยใหญ่ครับ ดูครับ ยอดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนเลย นู่นแต่ตัวนู้นใหญ่นะครับเป็นกิโลเลย นะครับมาตักตัวแรกก่อนเลย นี่ครับ สายที่สองนะครับตัวที่สอง โอเคครับก็ ไซส์สวยๆอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สามกันเลย นี่ตัวนี้ใหญ่นะครับ ดูครับ โอ้โห ตัวนี้ไซส์โลฟานะครับนี่ ดูครับ ใหญ่จริง ตัวนี้สุดยอดเลย โอ้ยนี่ครับ โอ้โห ไซส์ big นะครับตัวนี้ ขอปลดแป๊บนะครับ ตัด โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ดูนะครับ โหบิ๊กเป้งเลยกิโลฝานะครับตัวนี้ มือกำแทบไม่รอบ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ไปดูสายที่3กันเลยว่าจะหมานเหมือนสายที่2หรือเปล่าครับไปครับ โอ้ มาครับมาดูสายที่3กันนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า สายที่1ที่2หมานไปแล้วนะครับ แล้วมาลุ้นสายที่3กันดู โอ้มีครับนู่น มีครับมีครับ ไม่ฟาวนะครับสายนี้ โอ้ หนึ่งตัวนะครับ สาย นี่ครับ โอ้ย ติดขอบปาก นี่ครับ ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับใช้ได้อยู่โอเคครับเดี๋ยวเราไปสายที่4เลยดูว่าจะหมานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ3สายไม่มีพลาดแล้วนะครับไปครับไปต่อ โอเคครับก็มาถึงสายที่4แล้วนะครับนู่นข้างหน้านู่นเลยมีปลานะครับแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรเห็นคอเลย นู่นครับ ไปดูกัน ดูไกลๆชัดๆ คาดว่าน่าจะมี2นะครับ หรืออาจจะเป็น3สายนี้3หรือเปล่ามาลุ้นกันครับ โอ้ย มีแล้วครับ เดี๋ยวขอดูก่อน1นะครับตัวที่1แล้วก็2 3นะครับสายนี้ โอ้โห น็อกรอบเลยสายนี้ครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่สุด โอเคครับ หมานสุดๆครับสายนี้ ดูกันครับ นี่ครับ ปลากดเหลืองนะครับตัวใหญ่ๆสวยๆเลยไซส์งามๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห ไซส์งามนะครับตัวนี้ ไม่เก้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ ไม่ได้ครึ่งกิโลก็เกือบแน่ โอเคครับมาแล้วมาตักอีก2ตัวกันเลย นี่ครับ ยกขึ้นเรือเลยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับดู <laughs> ก็ไม่เล็กเกินนะครับ สวยอยู่ โอเคครับมาดูตัวที่3ของสายนี้กัน โอเคครับ สายที่4โดน3ตัวนะครับดูครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสายที่5กันเลยไปครับ มาดูสายที่5กันนะครับ สายที่5ก็เห็นแล้วเหมือนกันนะครับนู่น อยู่ อันนี้เบ็ด ทั้งหมดก็ตอนนี้ผมกู้มาแล้วนะครับ15ตากับสายนี้ คือเป็นสายเป็นราวที่5ก็มาดูกันครับว่ามีปลาอะไรนู่นครับ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นู่นนะครับ โอ้ หนึ่งตัวเลยนะครับปลากดอีกแล้ว นี่ครับ ดูกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะตักให้ดู อ๋อตัวสวยอยู่นะครับ มีแต่ไซส์สวยๆวันนี้ นี่ ตัวสวยๆงามๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสายที่6กันเลยไปลุ้นกันว่าจะหมานเหมือน5สายนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆได้มาหลายตัวแล้วนะครับสวยๆล้วนๆนี่ครับ ดู อ๋อ ในนี้ก็มีของ พานมืดก็2ตัวด้วยนะครับเพราะเขากู้มา2สายแล้วของเขายังอยู่อีก2สายโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน สายที่6ไปครับไปดูสายที่6เลย โอเคครับก็มาถึงสายสุดท้ายแล้วนะครับสายที่6มาดูกันครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่าดูลักษณะเหมือนเงียบๆนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร ไม่มีอะไรนะครับสายนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับว่า ทั้งหมด6สายแต่สายที่6ไม่มีตัว เปล่านะครับสายที่6แต่5สายที่ผ่านมาคือหมันทุกสายนะครับฉมวยทุกสาย นะครับเดี๋ยว เรามาดูกัน ก็มีของพานมืดอยู่ในนี่นะครับ3ตัวเดี๋ยวผมขอออกก่อน ที่เหลือก็จะเป็นของผมทั้งหมด นะครับ ดูกันครับทั้งหมดมีอยู่8ตัวนะครับเบ็ด6สาย โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าผมสรุปให้ดูแค่นี้นะครับดูครับกับปลากดเหลืองสวยๆตัวงามๆไซส์ใหญ่ๆล้วนๆนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวยกตัวใหญ่2ตัวนี้โชว์เลย โอเคครับ ไซส์งามนะครับก็กิโลฝาตัวนี้ โอเคนะครับก็ผมสรุปให้ดูเท่านี้แล้วกันก็ ถ้า พี่ๆน้องๆนะชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิถีพรานตี๋ด้วยนะครับดูครับ ใหญ่จริงครับ ไซส์งามๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าจะมีอะไรดีๆให้พี่ๆน้องๆนะได้ดูกันดีครับอุ้ยหลุด โอ เคครับเดี๋ยว ไปเจอกันคลิปหน้าเลยสวัสดีครับ หมานครับสุดๆฉมวย โอเค